กิโลละ สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบครับผม
คูณเอานะครับตัวนี้สิบกิโล
ครับผม
คูณยี่สิบช่อเข้าไป สามร้อยห้าสิบ สวัสดีครับผมเกษดาโภคาพนิชนะครับผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทโตโยต้าบึงกาฬจำกัดนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเยี่ยมสวนพี่
สวัสดีครับ
ครับพี่อะไรนะ
พี่กีรติชื่อเล่นว่าติครับผม
พี่ โอเคพี่เจรตินะครับเป็นสวนอินทผลัมนะครับคือชื่อสวนสยามอินทผลัมนะครับก็มาฮอดแล้วนะครับมาถึงแล้วสวนสยามอินทผลัมนะครับที่นี่อยู่ที่อำเภอเซกานะครับก่อนอื่นนะครับเราก็มาจะมารู้จักกับสวนสยามอินทผลัมว่าตั้งอยู่ที่ไหนจุดไหนนะครับไปยังไงมายังไงครับออกจากโรงพยาบาลอำเภอเซกามาทาง
บ้านโนนสูง
เส้น บ้านโนนสูงนะครับก็คือ
บ้านโนนสูงห้วยผักขะ
ห้วยประขะ
ครับผม
นะครับ
มาถึงมาถึงบ้านโนนสูงเลี้ยวขวา
ครับ
แต่แต่ถ้าท่านใดที่เลยโนนสูงมาแล้วต้องมาเลี้ยวห้วยผักขะ
ต้องมาเลี้ยวห้วยผักขะเลี้ยวขวามาไทยเสรี
ไปไซเสรี ครับผมแล้วก็เลี้ยวขวาอีกหน่อยนึง
อ๋อ แล้วก็เลี้ยวขวามาอีกนิดนึงนะครับ
ครับผม
ประมาณ
จากจากเอาโอเคจาก
กี่กิโล
จากห้วยผักขะเนาะ
ใช่ครับ
ห้วยผักขะมาไทยเสรีประมาณ ห้าโล
ประมาณห้ากิโลนะครับ
ครับผมจากไทยเสรีเข้ามาประมาณสองโลครึ่ง
จากไทยเสรีเข้ามาอีกในสวนนี้สองโลครึ่งนะครับที่นี่นะครับที่อ่าสวนสยามอินทผลัมนะครับ
ครับผม
ก็ก่อนอื่นนะครับเราก็จะมาอ่าเชิญท่านผู้ชมนะครับ ชมสวนนะครับสวนที่นี่มีกี่ไร่ครับพี่
ที่ที่ที่ได้ผลผลิตแล้วมีสองไร่
อือฮะ
ลงใหม่อีกสามไร่
ลงใหม่อีกสามไร่นะครับก็จะเป็นห้าไร่นะครับที่นี่นะครับก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาชมสวนกันก่อนแล้วค่อยมาพูดถึงเรื่องอ่าจะซื้อยังไงจะ
ครับผม ครับผม
ทานอินทผลัมได้ด้วยวิธีไหนนะครับส่งถึงบ้านหรือมาซื้อเองที่สวนแล้วเราไปชมสวนกันก่อนครับเชิญครับอ่ะเชิญพี่นำดูหน่อยว่าตอนนี้ผลผลิตเรากี่เดือนที่อ่าออกมานะครับถึงปีไหม
ที่ที่มันติดผลก็คือ อ่า ธันวาปลายปลายธันวาเริ่มเริ่มผสมเกสร
ช่วง ผสมเกสรช่วงธันวาปีหก
ปีปีหกสี่หกสี่ครับ
หกสี่ อ๋อตอนนี้ก็ปีหกห้าเดือนกรกฎานะครับตอนนี้ครับ
หกห้า กรกฎาครับผม
นี่นะครับมาดูตรงนี้นะครับก็คืออ่า
ครับ
นี่คือผลผลิตตั้งตั้งแต่ผสมเกสรจึง
ตั้งแต่ผสมเกสรถึงถึงวันนี้
จนถึง จนถึงวันนี้เดือนกรกฎานะครับกี่เดือนแล้วนี่
ครับผมในกรกฎาครับ ก็เจ็ดเดือน
ประมาณเจ็ดเดือน
ประมาณเจ็ดเดือนครับ
นี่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 ผลผลิตจาก
ครับผลผลิตที่ที่ได้ออกมาครับผม
อินทผลัมนะครับ ต้นหนึ่งต้นหนึ่งนี่มีกี่กี่กี่ช่อ
ต้นหนึ่งมันจะเริ่มต้นที่ประมาณถ้าถ้าต้นเล็กก็ประมาณห้า ห้าช่อ
ห้า ห้าช่อตรงเนี้ย
ครับแต่ว่าต้นใหญ่แบบนี้ก็ยี่สิบกว่าแต่เราเราไม่ได้เอาไว้หมด เราต้องตัดทิ้ง
ต้องตัดทิ้งเพื่อจะให้มันผลผลิตมันลูกมันโตขึ้นสมบูรณ์ขึ้น
มันลูก สมบูรณ์ครับครับผม
นี่นะครับก็
แต่ถ้าเราเอาไว้หมดมันจะลูกไม่สมบูรณ์
อ่าอ่าช่อหนึ่งช่อหนึ่งนี่กี่กิโล
ประมาณแปดถึงสิบห้า
แปดถึงสิบห้ากิโล
ครับผมอันนี้แปด
อันนี้ช่อเดียวนะ
ครับ
ต้นหนึ่งมี
สิบห้าต้นนี้
สิบห้า
ครับแต่แต่ต้นนี้เรายี่สิบต้นนี้ยี่สิบ
ต้นนี้ยี่สิบ
ครับผม
ช่อ
ครับยี่สิบช่อ
กิโลละสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบครับผม
คูณเอานะครับ ช่อเนี้ย กี่กิโลนะ
ตัวนี้น่าจะสิบครับตัวนี้
ตัวนี้สิบกิโล
ครับผม
คูณยี่สิบช่อเข้าไป สามร้อยห้าสิบคูณ น่ามีผลผลิต
ครับ
อ่ะคำนวณเอาเองนะครับผมก็จำตัวเลขไม่ได้นะครับก็มาดูกันว่า อ่าที่นี่นะครับก็คือขนาดแค่นี้นะ
ครับ
ยี่สิบกี่กี่ต้นทั้งหมด
ที่ที่ให้ผลผลิตมีหกสิบครับรวมรวมตัวผู้แล้วรวมตัวผู้แล้ว
หกสิบ หกสิบต้น
ครับผม
แต่ต้นที่ได้ผลผลิตจริงๆ
ก็พันพันเนื้อเยื่อบาฮีนี้มีสามสิบและมีพันพอเมล็ด
สาม
อีกพันพอเมล็ดอีกยี่สิบตัวผู้อีกสิบ
อืม อ่านับเอาก็แล้วกันนะ
ครับ
<laughs> นะครับเพราะว่าอันนี้คือเป็นรายได้สำหรับเกษตรกรในช่วงที่ว่า อ่ายางไม่เป็นราคา
ครับผม
พืชผลผลิตทุกอย่างที่ไม่เป็นราคาแต่น้ำมันยังแพงอยู่
แพงอยู่ทุกอย่างแพงหมด
ทุกอย่างแพงไปหมดนะครับแต่ตรงนี้คือเกษตรทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับเกษตรกรที่กำลังมองหาช่องทางการจะทำเกษตรอะไรที่ว่าจะได้ผลผลิตที่ได้กำไรเยอะๆได้นะกิโลกำไรหลายๆบาทนะครับก็สามร้อยห้าสิบก็ลองคำนวณเอาเองนะครับว่าแต่ละต้นแต่ละต้นนี่ทั้งหมดมีหกสิบต้นก็คูณเอานะครับ
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
กิโลละสามร้อยห้าสิบต้นหนึ่งก็ยี่สิบกว่าช่อช่อละ
ครับผม ครับผม
สิบกิโลใช่ไหม
ครับผมมันก็มีสามราคา
อ่า มีสามราคา
สามราคาที่เราจำหน่ายถ้าซื้อหนึ่งโลเราขายสามร้อยห้าสิบ แต่ถ้าซื้อสามโลเราคิดหนึ่งพัน แต่ถ้าคนไหนซื้อยก ยกพวง
ยกพวง
เราขายกิโลละสามร้อย
ช่อเนี่ยพวงนี้ อ๋อ
มันมีสามราคา
สามราคา
ครับสามราคา
นะ นะครับสำหรับคนที่กำลัง <laughs> จะเลือกซื้อมาซื้อเป็นกิโลจะคุ้มกว่าหรือจะเป็นซื้อแบบยกช่อไป
เออครับ ครับผม ยกช่อจะได้กิโลละสามร้อย
กิโลละสามร้อยจัดส่งฟรีถึง
ครับแต่ ครับส่งฟรีครับผม
ถึงบ้านนะครับ
ครับถึงบ้านครับ
แล้วเราติดต่อมาที่พี่
พี่กิรติก็ได้ครับผมพี่ศรีโห
กิรติก็ได้แล้วพี่ สีโห
พี่ติ๊ก
พี่ติ๊ก
พี่สุชา
พี่สุชา
ครับมีทั้งหมดสี่คน
มีทั้งหมดสี่คนเดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับตรงจอนะฮะ
ครับผม ครับผม
อ่าติดต่อที่นั่นเอากันแล้วกันนะครับ
ครับผมสนใจก็หรือว่าอยากแวะมาชม
ก็ อืม
แวะมาชมที่สวนว่ามาชิมด้วยไม่ได้ชมเฉยๆมาถึงแล้วก็ชิมเลยก่อนชิมก่อนตัดสินใจซื้อ
ชิมด้วยในชิมชิมชิม อืม
ครับผม ก็คือมาถึงชิมก่อนว่าอร่อยแล้วค่อยซื้อถ้าไม่อร่อยก็คือกลับเลย
หวานไหม อร่อยจริงๆนะครับไม่
ครับผม
ไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพ
ครับผม
เรื่อง ผลผลิตเรื่อง
ก็คือปิด
ราคาเรื่อง
ไอ
ความอร่อยคุ้มค่า
เราชอบลูกไหนเราก็ เด็ดชิมเลยครับผมจะได้รู้ว่ามันมันคุ้มกับเราที่จะจ่ายตังค์ไปไหมถ้าถ้ามันรสชาติไม่ได้ไม่ได้มาตรฐานก็ไม่ต้องซื้อ
อืม อืม ครับ ไม่ต้องซื้อ
ครับเพราะว่าสามร้อยมัน
อืม
มันก็แพงอยู่
ครับ
แต่ว่าถ้ามันอร่อยมันก็จะคุ้ม
ตรงนี้
ครับผม
อ่าสำหรับ อ่าคุณภาพอะไรนะคุณประโยชน์ของการกินลูกเนี้ยมันจะมีได้วิตามินอะไรบ้าง
ก็คือหนึ่ง มันมันคือความหวานความหวานมันเป็นน้ำตาลเชิงเดี่ยว
สำหรับร่างกาย
คนที่เป็นคนที่มีโรคแบบโรคประจำตัวอย่างเช่นโรคเบาหวานก็ทานได้
อืม สามารถรักษาโรคได้หรือไม่หรือว่ากินเพื่อ
ครับครับผม มันให้พลังงานสูง พลังงานสูงแบบว่าสำหรับคนที่
อืม
ออกกรีดยางตอนกลางคืนดึกๆเราก็ทานไปสักสองสามลูกเราก็มีพลังขึ้นมาแล้วครับผม
อืมโอ้
อันนี้ครับผมมันให้พลังงานดี
ก็เชื่อว่ามีประโยชน์ต่อร่างกาย
มีประโยชน์ต่อร่างกายครับผม
นะครับสำหรับอินทผลัมไม่ธรรมดานะครับว่า
ครับผม
มันเป็นอ่าเป็นพืชที่สามารถให้ทั้งพลังงานให้ทั้งอ่ารักษาต้านอนุมูลอิสระต้านภัยไข้เจ็บต้านโรคภัยไข้เจ็บได้
ครับผม ครับผม ครับผม
นะครับแต่ว่า โควิด สิบเก้า
มัน
ไม่รู้ว่าจะต้านได้ไหม <laughs> โอเคนะครับ
มันจะต้านไม่ไหวไม่รู้จะต้านได้ไหม ครับผม
อ่ะสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาเยี่ยมที่สวนอ่าสยามอินทผลัม
สยามอินทผลัมครับผม
วันนี้นะครับอ่า
ขอบคุณโตโยต้าที่ให้เกียรติมาชม
ครับ
ผมก็เป็นลูกค้าโตโยต้าคนหนึ่งใช้มาสองรุ่นแล้วทั้ง
ครับ
Fortuner และก็ Revo ครับ
ครับ
ใช้ดี ใช้ดีถึงได้ซื้อซ้ำครับผม
อืมเยี่ยมเยี่ยมครับสำหรับโตโยต้าบึงกาฬนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรทุกท่านนะครับที่
ครับผม ครับผม
มีอาชีพแบบนี้นะครับอาชีพสุจริตอาชีพที่ไม่ต้องไปแข่งขันกับใครแข่งขันกับตัวเองตื่นเช้าขึ้นมามาทำงานมาดูแลส่วนตัวเองลุกด้วยตัวเองทำงานด้วยตัวเอง
ครับผม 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 ครับ
มีอาชีพของเป็นของตัวเอง
ครับ
ภูมิใจนะครับที่เกษตรกรบ้านเรา
ครับผม
มีผลผลิตของจังหวัดบึงกาฬแบบนี้นะครับสังยังไงก็ ขอเชิญทุกท่านนะครับนักท่องเที่ยวหรือ คนที่กำลังคิดว่าจะมาเที่ยวมาชม
ครับครับ
ไปเที่ยวถ้ำนาคาไปเที่ยวไหว้ปู่อือลือมาแวะที่สวน
แล้วก็แวะสวนสยามอิน
สยามอินทผลัมที่นี่นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
ครับผม ยินดีต้อนรับครับผม
โอเคครับสำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนนะครับพี่โอเคครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เตรียมพบกับรถของเรา เก้า สิงหาคมนี้
One, two, three, come on! Come on, come on.